นะฮะวันนี้บอกเลยว่าประหยัดนะฮะแล้วก็อร่อยแน่นอนนะฮะผมนะในราคาเพียง สิบเจ็ด บาทก็อิ่มอร่อยได้ YUT HAZY สวีดัสสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมครับ YUT HAZY เย้ วันนี้ทำการเปิดตัวรายการใหม่นะครับชื่อรายการว่า ยุทธหากินนะฮะซึ่งยุทธหากินนี่มาจากไหนใช่ไหมครับก็มาจากคำว่า YUT HAZY นี่แหละครับผมนะยุทธก็คือชื่อผมนะครับหาก็คือตามหาร้านทั่วไปเลยนะฮะแล้วก็ซีนี่ก็แปลว่ากินนะฮะซึ่งซีเนี่ยจะเป็นคำที่มาจากพื้นบ้านจากทางบุรีรัมย์ของผมเองนะครับอย่างเช่นคำว่าซีบายก็กินข้าวนะฮะแล้ววันนี้ครับผมนะ ยุคโควิดเราจะทำอาหารกินเองที่บ้านก่อนเลยนะฮะวันนี้อยู่ที่ห้องนะครับ เมนูแรกที่ผมจะนำเสนอนะฮะวันนี้บอกเลยว่าประหยัดนะฮะแล้วก็อร่อยแน่นอนนะฮะผมนะในราคาเพียง สิบเจ็ด บาทก็อิ่มอร่อยได้ เมนูเนี้ยนะครับเป็นเมนูต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วนะฮะเจ็ดปีที่แล้วผม ได้เข้ารับการนะครับเกณฑ์ทหารฝึกรบนะฮะที่จังหวัดลพบุรีอยู่ในป่าเจ็ดวัน นะฮะแล้วก็เสบียงนะที่ผมได้ไปนั้นก็มีพวกข้าวสารมาม่าปลากระป๋อง ไข่นะฮะเป็นเมนูหลักเลยนะครับผมนะแล้วเราก็จะกินแบบนี้ฮะ ต้มไข่ ต้มมาม่านะฮะ ซึ่งมันน่าเบื่อฮะผมเลยคิดเมนูใหม่นะที่ชื่อเมนูว่า ผัดมาม่า ใส่ไข่ ราดข้าว พิเศษไข่เจียว นี่ครับ เมนูจาก แปดหมื่นสี่พัน เซลล์สมองนี่ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับสิ่งที่ผมเลือกนั่นก็คือนี่ครับผมมาม่าเป็นมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นนะฮะ ซองสีทองนะครับหนึ่งซองในราคาเจ็ดบาทนะครับผม แล้วก็ไข่ครับไข่ก็จะเป็นไข่สองฟองนะฮะหนึ่งฟองใส่ผัดอีกหนึ่งฟองไข่เจียวนะฮะในราคาสิบบาทนี่ครับรวมกันเป็นสิบเจ็ดบาท ไปเลยครับไปเจอกันที่ครัวครับผมนะไปผมกันไป โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ในครัวกันแล้วนะครับผมนะอันดับแรกผมจะทำการทอดไข่ก่อนนะครับผมนะการทอดไข่เนี่ยเราจะใส่น้ำมันแบบไม่ต้องเยอะมากนะครับ ซึ่งทอดยังไงทอดแล้วให้น้ำมันมันหมดจากกระทะพอดีนะครับผม โอเค เป็นไข่เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ใส่ไปแล้ว อืม ใส่ไปเลยฮะ ข้าวที่เตรียมไว้ครับเนี่ย ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับราดข้าว ไม่เน้นสวยครับเน้นอิ่ม โอเคครับไปเจอกันที่โต๊ะแล้วครับผม ยูฮู มาแล้วนี่ฮะ เป็นไงฮะ เหมือนข้าวในคุกไหม <laughs> นี่คือเมนูที่ผมตั้งใจทำวันนี้มากนะครับนั่นก็คือนี่ฮะ มาม่าผัดมาม่าครับราดข้าวนะฮะพิเศษไข่เจียวนี่ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ฮะมาม่า ซึ่งมันจะออกแบบ ไม่น้ำจ๋าแฉะๆนะฮะซึ่งกินกับข้าวนะพอดี อือหือ กลมกล่อมมาก รสชาติยังเหมือนเดิมครับ รสชาติผมกินมาเจ็ดปียังเหมือนเดิม อือหือ อร่อยจริง ร้อนร้อน อือหือ อือ very good โอ้โหของแท้เลยเนี่ย ของแท้เลยเพื่อนๆนะฮะ สำหรับใครที่ว่างนะครับลองไปทำกินดูได้นะครับผมนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังเมนูนี้สิบเจ็ดบาทก็อิ่มอร่อยได้นะฮะ เป็นไงล่ะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกินให้เสร็จเรียบร้อย อี พี หน้านะครับ อ้าปากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการป้อนนะครับผมนะนับพร้อมกันนะหนึ่งสองสามแล้วก็จินตนาการเอาว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวดู เป็นไงเพื่อน ฟินเหมือนกันใช่ไหม กลมกล่อมไปหมดเลยเพื่อนรอติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YUT HAZY ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะฮะเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ช่อง YUT HAZY ด้วยนะคะ
ยุทธฮาซี่ ยุทธฮาซี่